แม่นุ้ยแต่งไอ้มา
ไอ้พูนแก้วอันอย่าด้วยไม่บอกกู อันตาบอกว่านายมาเปียกก็พอได้เล่น ตุ้มกูดอไอ้ หวัดดีครับ เออ คุยกันก่อน นี่ใครอะ ฮะ นี่เติ้นใครอะ กูจ่าโว้ย ฮะ จ่า อ๋อ นี่จ่า เออ ไอ้ว่างไปกูตกใจนึกว่าตำรวจ ไอ้เหี้ยนี่มาใกล้บ้านตะไดกูเลย ตำรวจนั่นแหละ แต่ตำรวจยศจ่า อ๋อ ไม่ใช่หมวด ไม่ใช่หมวด ถ้าหมวดกันนัวหมวดเสิร์ชดูแล กินท่อมใช่ไหมมึงอะ ฮะ ค้นดูเนี่ยอะไรในกระเป๋า ไอ้ยา นี่มันกระท่อมนี่หว่า ไม่ใช่กระท่อม ถ้ากระท่อมมันต้องมีหลังคา ไอ้เชี่ยนี่กวนส้นตีนไว้สัส เติ้นมาแต่ไหน กูมาจากสุพรรณ มาประจำการอยู่ที่นี่ กูนึกแล้วต้องมาแต่เอิ้น ถ้านายบ้านเรามาจับไหมครับท่อม ถ้าร้อยตำรวจโทประเสริฐ ทองพรหม ร้อยตำรวจโทสิทธิพงษ์ ทองพรหม ดาบตำรวจวัชรพงษ์ ทองพรหมนี่มาจับไหมครับท่อม โอเค เข้าใจว่าเรากินทำงานนี่มาแต่เอิ้น รู้จักอีเลี้ยวโค้งมึงนะ อันนี้มันกระท่อม กระท่อมมันเป็นสารเสพติดประเภทที่ 5 วัยรุ่นมันพาไปทำ 4 คูณ 100 เพราะฉะนั้นกูจะต้องจับพาไปปรับที่โรงพัก อันนี้ไม่ใช่ท่อม อันนี้ใบจุ่มเห็ด อะไรนะ ใบจุ่มเห็ด ผมพาไปยีบง พอดีบงเป็นกราก ไม่ต้องมาหก ไอ้นี่มันกระท่อม อันนี้ใบจุ่มเห็ด กระท่อม ใบจุ่มเห็ด เติ้นเชื่อผมมันตา นึกว่ากูไม่รู้ อันนี้มันท่อม ไอ้แกเติ้นช่วยนี่ใบจุ่มเห็ด แต่เดท่อมอยู่ในเป้าปลาทรายนี่ อ๋อ ไอ้เดท่อม งั้นก็ไปโรงพักเสียค่าปรับ ปรับใบละ 500 ใบละ 500 ตายโหงกูดีดี อ๋อ นี่ถ้ากินท่อมนี่เติ้นจับ เออ กินท่อมกูจับทั้งนั้นเนี่ย เอ๊ะ ไม่ไปจับแมงพลัด อ้าว ไอ้สัส กวนส้นตีนว่ะ เดี๋ยว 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 คุ้นๆ บ่าวนี้เจ้าวะ เจ้าว่าแรกวันเย็นจัดรถอยู่นี่ เอา ปนี้ว่าผมเสียค่าปรับตรงนี้เลยว่า อย่าให้เสียเวลานะครับ อะไรนะ อ๋อ จะเสียค่าปรับกันตรงนี้เลย ได้ไหมครับ ได้ มึงก็ไม่ต้องเสียเวลา กูก็ไม่ต้องเสียเวลาครับ แต่ต้องเข้าใจว่าเราทำตามหน้าที่ เข้าใจไหม ทำตามกฎหมาย ครับ เข้าใจแล้ว ผมยอมรับผิด ก็ดี เดี๋ยวผมให้ใบพันถึงต้นโทนเนี่ย ผมจะ 500 นะ อะไรนะ พอดี พอดี พอดีเขานายโล ใครอะ ฮะ ใครอะ บ่าวไอ้นายโล ถึงแกให้ผม 1,000 ถึงต้นโทนเนี่ยผมจะ 500 นะ น่ะ ก็ได้ ไหนอะ ครับเนี่ยใบพัน เดี๋ยว แล้วในตังค์ทอนมันอย่าปลิ้นกูแล้วนะ ไป เอาไป เอาไป ขี้เกียจจะมากถ้อยมากความ ครับ ทีหลังไม่กินแล้วนะต้มนะ ครับ นะครับ จริงๆ กูไม่ใช่ตำรวจ กู อปพร. นี่ ที่จัดรถอยู่หลายวันแล้ว เหนื่อยตายไม่ได้ตังค์สักบาท จัดรถอยู่หลายวันแล้ว วันนี้งานเข้าพอดี อยู่เฉยๆ ได้ตังค์ใช้ 500 สบายมาก เฮ้ย แวว กูเว้นบ่อยบ่าวนี้ เดี๋ยวจัดรถอยู่ตามงานศพ ถึงใบพันจริงกูได้ทำเปรตไรอันเวอร์ใบพันซูเปอร์แมน อยู่เฉยๆ ได้ตังค์ใช้ 500 สบายมาก เฮ้ย แวว งอแล้วเรียนวิชากับโยคี นี่มาอยู่